Go Go Power Ranger ตืดตืดตืด Go Go Power Ranger นี่ Mighty Morphin is Power Ranger เดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้กับ Power Ranger ฮอนน่าอันนี้เป็นถุง Power Ranger ที่เราบอกกันว่าจะมาทำคลิปแล้วเราก็เห็นกันว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพี่ต้นแนะนำให้ดูดีกว่านะครับ ตัวนี้ก่อนเลยก็จะเป็น Pink Slayer นะครับ จริงๆมันเป็น Comic Art นะครับ เป็น Concept Art ของ Power Ranger ตัวที่เป็น Nido อ่า Nido Ranger นะครับ ที่เป็น Futera Nodon นะครับ เป็นแก๊งเดียวกันกับตัวของ Lord Dragon นะครับผม อ่า ก็จะค่อนข้างสวยเลยนะครับ กล่องแรก นี่จาก Collection Lightning Corporation นะครับ แล้วก็อันต่อมาที่ทุกคนอยากดูก็จะเป็นนี่ครับ Putty Patroller นะครับ ก็คือตัวดุกดุยนะครับ เป็นตัวร้ายของ Power Ranger นะครับ ใน Collection ของ Zyuranger นะครับ ตัวนี้ให้มาสองตัวจะเป็นแบบนี้เลย นี่ ใครอยากชมก็รีบคอมเมนต์บอกกันมานะครับ อันต่อมาตัวนี้นะครับเป็น Rita กับ Lord Sauce นะครับผม นี่ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่ออกเอ่อเขาเรียกว่าออกมา celebrate ตอนที่ สิบสี่ กุมภาพอดี เป็นคอลเลกชันที่ออกที่ GameStop นะครับ หรือ Gamerverse นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายเกี่ยวกับพวกเกมที่อยู่ฝั่งอเมริกาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน twenty-five year anniversary ของตัวที่เป็นงานของ Power Ranger นะครับผมก็คือเรื่องราวของคอลเลกชันชุดแรกเลยที่เป็นพวกไดโนเสาร์ต่างๆเนอะดูหน้าริต้าในเวอร์ชั่นของฝรั่งเห็นไหมแหลมมากแล้วก็มีเค้กด้วยเห็นไหมเค้กก็จะมีซอสกับตัวริต้าเห็นไหมจิ๋วๆนะครับ แล้วก็ตัวซอสนี่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงจากเดิมค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนต่อมาที่พี่ต้นรอคอยมานานอีกมากๆเลยก็คือนี่นะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ collection special เหมือนกันนะครับ เป็น Zordon นะครับผมแล้วก็ Alpha Flight นะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวละครหลักเลยที่คอยเขามันจะมีภาษาติโดดูโดดูโดอะไรต่างๆนะที่เวลามันเรียก Power Ranger มานะครับ คนก็ชอบเอาไปทำเป็นฉากกันนะครับ จริงๆ ถ้าเอาไปใส่ในตัวที่เป็นฉากคล้ายๆ Star Wars ที่เขามีขายกันน่ะ พี่ต้นว่าก็แจ่มเลย เดี๋ยวพี่ต้นจะเอาไปใส่แล้วก็เปิดไฟฟ้านะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ Power Ranger เนาะ ตอนนี้พี่ต้นตัวเหลืองยังไม่มานะครับ น่าจะมาประมาณปลายปีนะครับนะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้คือ Amazing มากๆ ในสายของคนที่ชอบเก็บพวกเอ่อ Megazord นะ ก็คือนี่เลย กล่องแรกเป็นนี่ครับแมมมอสกับฟูเตลาโนดอนนะครับผม นี่เห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็อันต่อมากล่องที่สองก็จะเป็นเซบาทูสนะครับกับไทไตเซราท็อปนะครับผมนะหรือไทเซราท็อปนะครับผม แล้วก็กล่องสุดท้ายโคตรเจ๋งนะครับ กล่องนี้คือนี่เลย นี่ครับ โอ้ทำไมกล่องมันบิดบิดเบี้ยวๆนะครับ นี่ Tyrannosaurus Rex Dinosaurs นะครับผม ซึ่งเวลามันรวมร่างก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ ก็คือเอาตัว ห้า ตัวบวกกันนะครับ มันจะกลายเป็นไดโนนะครับเมกาซอสหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าจูเรนเจอร์นะครับ หรือไดจูจินนั่นเองนะ ตัวนี้ไซส์จะประมาณ สิบ นิ้วนะครับผม แล้วมันสามารถแปลงเป็นรถได้ด้วยนะ เหมือนในในภาพยนตร์ของเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันทั้งหมดของพี่ต้นนะ ท่านผู้ชมนี่ ให้ดูกันอย่างนี้นิดนึงนะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่เห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยเห็นไหมนี่เต็มเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับงอเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปดูกับถุงนี้นี่นี่ถุงนี้เลยนะครับ ถุงที่เราเรียกว่า Bounty Hunter ของ Star Wars ใน Collection A New Hope แล้วก็ Empire Strikes Back นะครับผมที่เป็นของ Boba Fett นะครับ ไปตามจับ Han Solo ที่เป็น Carbonite เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่อยากดูนี่ครับพวกนี้ ส่วนใครที่อยากดูพวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดคอมเมนต์กันด้วยนะ พี่ต้นจะรีบทำคลิปรีวิวให้เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดจะเห็นกันว่าพี่ต้นได้ปืน Nerf มา ใครชอบกระบอกไหนก็ลองคอมเมนต์กันบอกกันได้เลยนะ โอเค ไปกันดีกว่า bye bye I love you งอย